สีงามงามจ้ะเริ่มหอมแล้วจ้ะเดี๋ยวเอาต่อสิชิมเนาะ อันนี้เริ่มส้มแล้วจ้ะ สวัสดีจ้ะท่านผู้ชมจ๋า มื้อนี้อาต้อยก็สิมาพาเฮ็ด ส้มผักเสี้ยนสูตรฝรั่งแบบง่ายๆจ้ะมาเบิ่งว่ามันสิง่ายปานใดเนาะก่อนอื่นอาต้อยก็ผักเสี้ยนนี่เก็บมาเฮาก็ล้างให้สะอาดเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะเนาะอันนี้ก็เป็นผักเสี้ยนป่าของฝรั่งนี่เองจ้ะ แล้วอาต้อยถืออุปกรณ์ที่ใส่ก็สิมี กระปุกจ้ะ ที่เป็นพลาสติกหรือโหลแก้วก็ได้จ้ะอันนี้เป็นกระปุกที่ทนความร้อนนะจ๊ะเนาะอาต้อยก็สิมีกระเทียมเสริมไปนำนิดนึงจ้ะมีเกลือจ้ะแล้วก็มีน้ำตาล ทรายกรวดเนาะบ้านเฮาเอิ้นเนาะแล้วก็ แอปเปิลไซรัปจะเป็นน้ำส้มนะจ๊ะอันนี้ก็200มิลลิลิตรเดี๋ยวอาต้อยก็สิเขียน จำนวนน้ำส้มเกลือที่อาต้อยใส่ลงไปใต้คลิปให้เด้อจ้ะเด้อ ก่อนอื่นเราก็ต้องเอาใส่ไปเลยจ้ะอาต้อยใส่ถุงมือข้างเดียวเด้อมื้อนี้ ตอนแรกว่าสิเว้าภาษาไทยแหละจ้ะเพื่อนๆ แต่บ่เป็นหยังจ้ะย่านลาวแข็งแรกอีกนะ ใส่เข้าไปจ้ะ ยัดไปให้แน่นเด้อจ้ะเด้อ มาลองเบิ่งว่าสิแซ่บปานใดเนาะอาต้อยลองเฮ็ดครั้งแรกจ้ะ เพราะถ้าเกิดว่ารสชาติที่อาต้อยใส่มันบ่แซ่บหรือบ่แม่นมันบ่เป๊ะอาต้อยก็สิบอกสูตรเพิ่มเติมให้เนาะจ้ะเนาะ ไม่ลองก็ไม่รู้จ้ะ ยัดเข้าไปจ้ะ ให้แน่นเลยเด้อจ้ะเด้อ หลังจากที่เฮายัดไว้แน่นแล้วเนาะจ้ะเนาะ อาต้อยสิมาใส่เกลือไปเลยจ้ะ1ช้อน2ช้อนอาต้อยใส่ประมาณ3ช้อนโต๊ะเด้อจ้ะเด้อมันบ่เข้มหลายดอกจ้ะบ่ต้องย้านเข้มจ้ะ แล้วอาต้อยใส่น้ำตาลทรายกรวดประมาณแค่นี้บ่มีก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปก็ได้จ้ะ อันนี้ก็จะเป็น น้ำส้มเด้อจ้ะ apple syrup จ้ะถ้าบ่มีก็ใส่น้ำส้มสายชูธรรมดาก็ได้จ้ะอันนี้เป็นน้ำส้ม 5% เด้อจ้ะ ใส่ลงไปจ้ะ หลังจากนั้นอาต้อยก็สิเติมน้ำต้มเดือด อันนี้เสร็จแล้วเราก็เติมน้ำที่ต้มเดือดพอน้ำต้มเสร็จแล้วก็ <coughs> ตั้งทิ้งไว้จักประมาณ 3-4 นาทีจะให้เขาคายความร้อนออกนิดนึงจ้ะ ใส่จนท่วมผักเลยเด้อจ้ะ ใส่กระเทียมลงไปจ้ะ ปิดฝาให้แน่นเลยจ้ะ โอ้ร้อน อันนี้อาต้อยก็สิเอาตั้งทิ้งไว้ประมาณ 1 อาทิตย์ก่อนเด้อจ้ะ ว่าอันผลลัพธ์สิเป็นจั่งใดเนาะเพราะอาต้อยเพิ่งเฮ็ดครั้งแรกเนาะแต่แล้วอาต้อยก็สิเอาเข้าคว่ำไว้จ้ะ เพื่อเช็คว่าลม มันเข้าบ่เนาะจ้ะเนาะจ้ะ เช็คเบิ่งจ้ะ ถ้าน้ำเขาบ่ไหลออกก็แสดงว่าอากาศบ่เข้าเด้อนี่ อันนี้ พอเช็คแล้ว อากาศบ่เข้าเนาะจ้ะเนาะหงายขึ้นมาจ้ะ อาต้อยก็สิใส่ผ้าขนหนู ห่อเขาจ้ะ เพื่อให้เขาค่อยๆคลายความร้อนออกนะจ๊ะเนาะอาต้อยสิตั้งทิ้งไว้ประมาณ 7 วันนั่นแหละจ้ะ ผ้าขนหนูตุ่มเขาไว้จ้ะเพื่อหยังติเพื่อให้เขาคลายความร้อนออกช้าๆเด้อจ้ะเด้ออาต้อยก็สิห่อไว้จั่งซี้เลยจ้ะ อีกประมาณ1 อาทิตย์เด้อจ้ะเราถึงมาเบิ่งกันว่า ตอนเขาเป็นแล้วมันสิแซ่บปานใดเนาะจ้ะเนาะ ส้มผักเสี้ยนสูตรที่2เด้อเพื่อนๆจ้าอันนี้ก็สิเฮ็ดส้มผักเสี้ยนแบบสูตรไทยบ้านเฮาเนาะจ้ะเนาะอาต้อยก็ใส่เกลือลงไปเลยจ้ะก่อนอื่นอาต้อยก็สิขยำเอาน้ำเหม็นเขียวเขาออกก่อนเนาะจ้ะเนาะ อันนี้เกลือก็กะเอาเด้อจ้ะแล้วแต่เฮาเด้อจ้ะ อันนี้เราอาต้อยสิคั้นใส่กับ ต้นกระเทียมป่าจ้ะ เฮาก็คั้นจนไอ้ก้านเขานิ่มเลยเด้อจ้ะเด้อเพราะถ้าเฮาคั้นไปถ้าก้านเขาบ่นิ่มมันอาจสิบูดสิเน่าก็ได้จ้ะ โอเคจ้ะหลังจากที่นิ่มแล้วนะเดี๋ยวต่อก็สิปั้นน้ำเขาออกจ้ะแล้วเดี๋ยวเอาต่อสิไปล้างน้ำเปล่านะจ้ะเนาะ ล้างน้ำเปล่าอีกจ้ะประมาณครั้งสองครั้งได้จ้ะจนเขาหายเหม็นเขียวแหละจ้ะ พอดองผักนี่มันก็แล้วแต่สูตรไผสูตรมันเนาะมันมีหลายสูตรจ้ะเมื่อกี้อาต้อยว่าสิเฮ็ดสูตรแบบเอาข้าวเจ้าข้าวสุกเนาะมาขยำแต่เห็นมันมีน้ำซาวข้าวอยู่ก็เลยเฮ็ดเป็นสูตรกับน้ำซาวข้าวด้วยจ้ะ หลังจากที่เฮาล้างจนเขาหายเหม็นเขียวแล้วนะจ๊ะเนาะอาต้อยก็จะมาเติมเกลือจะกะเอาด้วยจ้ะอย่าให้มันเข้มหลายจ้ะอาต้อยใส่ไปประมาณ1ช้อนชาด้วยจ้ะเด้อบ่ใส่หลายละอาต้อยใส่ พ่อใหญ่ชูลงไปนิดนึงจ้ะ นี่กันอาต้อยสิเข้าให้เขาเข้ากันอีกจ้ะเฮาชิมได้จ้ะว่าถ้ามันเข้มหลายเฮาก็อาจสิเติมน้ำซาวข้าวหลายขึ้นเนาะจ้ะเนาะ ถ้ามันอ่อนเข้มก็จังสิใส่เกลือเพิ่มจ้ะ อาต้อยขอเติมเกลืออีกนิดนึงจ้ะต้องชิมเอาได้จ้ะเพื่อนๆ จ้ะพอเสร็จแล้วอาต้อยก็สิเอาใส่ในขวดโหลเลยจ้ะแล้วเดี๋ยวอาต้อยก็จังสิใส่น้ำซาวข้าวทีหลังจ้ะ อาต้อยก็ใส่เป็นกระปุกกาแฟด้วยจ้ะมาใส่ เห็นบ่คั้นแล้วมันก็เหลือนิดเดียวเองจ้ะ อาต้อยเติมน้ำซาวข้าวลงไปให้ท่วมเลยเด้อจ้ะ ปิดฝาจ้ะ ต้อยสิเขย่านิดนึงด้วยจ้ะให้น้ำซาวข้าวกับเกลือมันเข้ากันนะจ๊ะเนาะ จ้ะอาต้อยสิตั้งถิ่มไว้เพราะว่าอยู่เมืองนอกนี่เนาะอากาศมันหนาวจ้ะก็ตั้งถิ่มไว้ประมาณ1อาทิตย์เนาะถึง10วันจ้ะแล้วเดี๋ยวมาเบิ่งตอนที่เขาเป็นแล้วจ้ะเบิ่งเพื่อนๆจ้ะ ผักเสี้ยนอันนี้ส้มผักเสี้ยนเด้อจ้ะที่อาต้อยคั้นไว้เนาะ อันนี้ก็เป็น ผักเสี้ยนดองจ้ะที่อาต้อยเฮ็ดสูตรฝรั่งไว้เนาะมื้อนี้ก็เป็นมื้อที่5จ้ะอาต้อยว่าอาต้อยได้ตัดสินใจเปิดเนาะเพราะว่าอาต้อยย้านมันสิส้มหลายจ้ะ อาต้อยเอาตั้งไว้ตรงอันหยังก็เอิ้นฮีตเตอร์เนาะตรงที่ เครื่องทำความร้อนน่ะจ้ะ แล้วต้อยสิเปิดเทื่อละอย่างให้เบิ่งเนาะเพื่อนๆสิเปิดแล้วเด้อเพื่อนๆจ้าอาต้อยละตื่นเต้น นี่เบิ่งอาต้อยสิเบิ่งใกล้ๆเด้อจ้ะ เบิ่ง สีสันเขาได้อยู่เด้อได้อยู่เด้อ อันนี้ก็อีกโอ้อันนี้กระปุกนี่แห้งคักเพื่อนๆรุ่นจ้ะ เดี๋ยวต่อยคุณมาเปิดความเพื่อนๆเลยได้อจ้ะเด้เดี๋ยวต่อยสิ โอ้ยบอกแล้วก็น้ำลายสิแตกเด้อ เบิ่ง ตาแซ่บขนาดเพื่อนๆเดี๋ยวอาต้อยสิชิมให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะจานนี้คือเป็นผักเสี้ยนที่อาต้อยคั้นเอาเด้อจ้ะเด้อ อันนี้ก็จะเป็นแบบดองน้ำส้มจ้ะ เดี๋ยวอาต้อยสิมาชิมให้เบิ่งเพื่อนๆ ใส่มือเด้อจ้ะเด้อ กัดพริกไปนำแซ่บจ้ะเพื่อนๆ แต่ว่าถ้าเอาไว้อีกประมาณ 2 มื้อเนาะ ให้ครบอาทิตย์เนาะ สิส้มมากกว่านี้จ้ะ มาชิมอันนี้กันจ้ะ แบบดองน้ำส้มนะจ๊ะเนาะ ดองแบบสูตรฝรั่งจ้ะ หลังจากที่อาต้อยได้ชิมไปแล้วเนาะ คั้นแบบบ้านเฮาแซ่บที่สุดจ้ะ แต่แบบนี้ถ้าผู้ใดมักความกรอบ แบบนี้เลยจ้ะ แบบนี้ความกรอบคือแซ่บ บ่มีเหม็นเขียวนำจ้ะ คือแซ่บทั้งสองอย่างจ้ะ แต่ถ้าอาต้อยมัก อาต้อยมักแบบเป็นคั้นส้มแบบบ้านเฮาหลายกว่าจ้ะ อาต้อยก็ขอบคุณท่านผู้ชมทางบ้านเนาะ แล้วก็เพื่อนๆ ที่มารับชมคลิปนี้เนาะ ขอบคุณจากใจอีหลีจ้ะ กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้อาต้อยแหน่เด้อจ้ะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าจ้ะเพื่อนๆ จ้า หวัดดีจ้า